ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ กับวันอังคารของเราค่ะในช่วง Check Case นั่นเองนะคะ วันนี้เรามีเคสอะไรมาฝากคะ
ครับเป็นเคสที่ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการปรับเปลี่ยนเมนูนะครับคนไข้ของเราเนี่ยชื่อคุณโบคุณโบเนี่ยเขาเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็รักษาหายแล้วนะครับเขาก็เฝ้าระวังว่าจะป้องกันยังไงว่าไม่ให้กลับมา
อืม ค่ะ อืม
นอกจากจะไปพบแพทย์ทุกครั้งนะครับติดตามทุกครั้งแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายแล้วสิ่งสำคัญเขาดูแลเรื่องของอาหาร
ค่ะ
เขาจะปรับเรื่องของเมนู
สำคัญมาก
create อาหารว่าอาหารสมุนไพรจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ
วิธีการดูแลตัวเองเนี่ยก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดูว่าเขาดูแลตนเองยังไงนะครับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของปรับใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นทั้งมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกนั่นเองนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณโบเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นมาแล้ว แล้วก็ผ่านการดูแลตัวเองมาจนโรคเนี่ยสงบแล้วนะคะ
ครับ
ดูแลตัวเองยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าค่ะในช่วง Check Case ค่ะ
การเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั้น เป็นเรื่องที่คนทั่วไปควรสนใจ แต่สำหรับผู้ป่วยนั้น เรื่องอาหารก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ อย่างเช่นคุณโบ ผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม ที่เธอเลือกการทำอาหารมาต่อสู้กับโรคมะเร็ง ด้วยวิธีที่เธอเรียกว่า ธรรมชาติบำบัดนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อสวนิชผิวขาวนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ โบเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ ระยะที่ 2 ตอนที่ตรวจเจอเนี่ยประมาณเมื่อปี 56 ค่ะ ก็ถ้ารวมตอนนี้ก็ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าโรคเนี่ยสงบจริงๆไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าถามว่าณปีนี้เรายังวางใจได้ไหม เราก็ยังไม่ได้วางใจก็คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตบนความประมาทอะค่ะ คือตอนที่ทราบว่าตัวเองเป็นเนี่ยมันมีอาการบอกเรามาก่อนหน้านี้2 ปีแล้วล่ะ มันมีก้อนเนื้ออยู่ที่เต้านม แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่เราไม่มีความรู้ว่าอะไรคือมะเร็ง ทีนี้เวลาที่เรานอนหลับอะเราก็แค่แบบเหมือนกับเผลอไปเกาเฉยๆอะค่ะ พอเกาเสร็จมันเป็นอะไรก้อนๆนะ แต่ว่าก้อนอะตอนนั้นมันยังเล็กอยู่ แล้วก็เลยคุยกันกับเพื่อนว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรไม่รู้อะแต่เราไม่ได้คิดกันเลยว่าเราจะเป็นมะเร็งเต้านม เราแค่คิดว่าแบบ มันอักเสบหรือมันบวมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้มันผ่านมา2 ปีเนี่ย มันเริ่มก้อนเนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้น มันเจ็บจี๊ดอะเจ็บเหมือนมีใครเอาไม้จิ้มฟันหรือเข็มอะค่ะ มาแทงที่ก้อนเนื้อเราอะทุกเช้าเลยอะประมาณ 2-3 วิแล้วมันก็หายไป แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย1 เดือนเต็มๆพอ ไปหาหมอปุ๊บคุณหมอก็ส่งเข้า เอ็กซเรย์ด่วนเลยเอ็กซเรย์สแกนคือทำทุกอย่างอ่ะก็โอเคคือผลนะมันออกมาตรงกันหมด ก็แปลว่า แจ็คพอตแล้วล่ะคุณโชคดีแล้วล่ะ <laughs> ครั้งแรกเลยอ่ะหมอก็ยังคงแบบให้กำลังใจอยู่ว่า น่าจะ 60-40 นะมันยังไม่ใช่ 50-50 ก็ยังมีหวังอยู่แต่พอวันที่ประกาศปึ้งนี่มันคือ 100% นะ รู้สึกยังไงหรอถ้าบอกตรงๆอ่ะตอนนั้นน่ะ มันมีคำถามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันเป็นล้านมากเลยอ่ะแต่ว่า มันถามคุณหมอออกไปไม่ได้ค่ะ รู้แค่ว่า เป็นแล้วยังไงอ่ะเป็นแล้ว ตายไหม แค่นั้นเองอ่ะคือมันไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะจริงๆค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับมันช็อกอยู่อ่ะ เริ่มรักษานะคะคือผ่านมาหมดแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยเราผ่านมาหมดแล้วทีนี้เราต้องมาทำการบ้านไงว่าแบบจะทำยังไงถึงจะให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มาค้นพบว่าเราควรที่จะมีทางเลือกอื่นนอกจากที่เราจะรักษาอย่างเคร่งครัดกับคุณหมอแผนปัจจุบันแล้วเนี่ยเราก็มีการเข้าคอร์สหรือไปเข้าเขาเรียกว่า ธรรมชาติบำบัดแต่ธรรมชาติบำบัดของโบคือการดูแลอาหารเกี่ยวกับอาหารการเปลี่ยนวิธีการกินว่ากินยังไงให้มันอร่อยกินยังไงให้มันปลอดภัยสำหรับเรามากที่สุดกินยังไงให้มันเหมือนคนปกติที่เขากินกันให้ทำให้เหมือนกับเป็นกำลังใจเราเล็กๆว่า ฉันไม่ใช่ผู้ป่วยนะฉันก็คือคนปกตินั่นแหละที่สามารถทานอาหารปกติเหมือนคนอื่นเขาได้เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องมีเปลี่ยนทริคนิดหน่อยในการ ปรุงอาหารค่ะ
การรักษาที่ดีนั้นควรมาพร้อมทั้งกำลังใจและร่างกายที่แข็งแรง ดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญ วันนี้คุณโบจึงมีเมนูพิเศษที่สร้างสรรค์เพื่อผู้ป่วยในแบบฉบับของเธอเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เมนูที่เธอนำมาฝากนั้นจะน่าทานและดีต่อสุขภาพยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะเราก็จะใส่หัวกะทิก่อนค่ะทีนี้เนี่ย ถ้าบ้านเราไม่ได้อยู่แบบใกล้ๆกับตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถซื้อกะทิเป็นกล่องๆก็ได้แต่ว่ากะทิเป็นกล่องๆเนี่ยมันก็จะเข้มข้นเกินไปใช่ไหมคะเราก็ผสมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง ให้มันแบบไม่เข้มข้นมาก แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่พวกสมุนไพรเช่นตะไคร้หอมแดง แล้วก็ใส่ข่าลงไปเลยค่ะ ทริคนิดนึงนะคะสำหรับผู้ป่วยก็คือว่าเราต้องควบคุมว่า ขณะที่เราต้มเนี่ยไม่ให้กะทิมันเดือดปุดๆอะค่ะตัวกะทิเนี่ยค่ะมันจะถูกเผาโดยความร้อนนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่หลงเหลืออยู่เลยอะค่ะอันดับที่2ก็คือว่าถ้ามันเดือดปุดๆแล้วเนี่ย แน่นอนมันก็จะเกิดไขมันทรานแน่นอนไอ้ตรงนี้ค่ะที่มันจะทำให้เราอ้วน อันนี้เป็นปลาดอลลี่นะคะ จริงๆแล้วใช้ปลากระพงปลาแซลมอนอะไรก็ได้นะเราก็ไม่ต้องใช้ครบแบบ ทั้ง3ที่ไม่ต้องใช้ปลากุ้งปลาหมึกก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แบบที่บ้านเรามีอะไรก็ใส่อันนั้นไปอะค่ะ เห็ดนี่ใช้เห็ดอะไรก็ได้นะคะเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าได้หมดเลย ทีนี้เวลาปรุงรสเนี่ยโบจะ เรียกว่า หลีกเลี่ยงในการใช้น้ำปลา แต่ว่า อาหารบางอย่างเราใช้ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะหลีกเลี่ยงซะมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกลือ แล้วก็ น้ำตาลทรายเนี่ย เลิกใช้ไปเลยค่ะตั้งแต่ป่วยนี่คือแบบที่บ้านไม่มีน้ำตาลทรายเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ โบก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บ นิดนึงไม่เยอะ ให้มันดึงรสชาติอื่นๆออกมา แล้วก็ โบจะใช้ เจ้าตัวปรุงรสเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบให้ฟังกันง่ายๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับซอสปรุงรสของผู้ป่วย พอเราได้ลองมา เปลี่ยนทริคหรือเปลี่ยนวิธีการปรุงอาหารแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยวิธีนี้มันเข้ากับเราด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเองเนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับหนึ่งละการตรงต่อเวลาในการไปหาคุณหมอไม่เคยเลื่อนนัดคุณหมอเลยสักครั้งเดียว2คือเรื่องอาหารที่เราจะต้องให้ความสำคัญควบคู่กันไปกับการรักษาทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรารู้แล้วอะว่าแบบเฮ้ยพออาหารเนี่ยมันคือตัว ตัวพยุงอะที่ทำให้เรามีแรงที่จะเดินไปหาหมอได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโบก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนน่ะที่เป็นผู้ป่วยหรือว่าไม่ป่วยก็แล้วแต่เป็นคนปกติอะค่ะน่าจะย้อนหันกลับมาดูว่าเฮ้ยวันนี้เรากินอาหารที่แบบ มีประโยชน์แล้วหรือยังดีต่อสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยโบเองเนี่ยต้องขอบคุณโรคมะเร็งนะคะที่ทำให้โบเนี่ย จากคนที่ใช้ชีวิตแบบสุดขั้วเลยอะตอนนี้มาใช้ชีวิตที่แบบว่าอะไรที่มันธรรมดาที่สุดอะค่ะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย ใช้ชีวิตบนความจริงใช้ชีวิตด้วยความที่ไม่ประมาทใช้ชีวิตกับวันนี้แล้วก็เชื่อว่าเราจะต้องมีวันพรุ่งนี้แล้วเราจะไม่คิดถึงอดีตแล้วก็จะต้องขอบคุณโรคมะเร็งอีกครั้งหนึ่งอะค่ะที่ทำให้โบได้เปลี่ยนตัวเองกลับมาเข้าครัวทำอาหารทำอะไรที่ดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็ถามว่าได้อะไรจากการทำอาหารแน่นอนค่ะคือ ได้ออกกำลังกาย ได้ความสุข ได้ทานอาหารที่ปลอดภัยมีประโยชน์เพราะฉะนั้นน่ะโบก็ยังเชื่ออยู่อีกอะค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองค่ะลองดูว่าเฮ้ยการทำอาหารเนี่ยมันมีความสุขนะแล้วมันมีประโยชน์มากจริงๆค่ะ
อย่างที่คุณโบได้บอกไว้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ป่วยหรือไม่ป่วยก็ตาม การดูแลสุขภาพย่อมเป็นเรื่องสำคัญ การเลือกรับประทาน ลองใช้วิธีธรรมชาติ ใส่ใจชีวิตให้มากขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถทำได้นั่นเอง
คุณโบนะคะเป็นผู้หญิงแกร่งอีกหนึ่งคนเลยค่ะที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ยังรู้สึกกลัวหรือว่าบางท่านเนี่ยที่อาจจะเป็นโรคนี้แล้วด้วยก็จะได้ทราบนะคะว่าตัวเองเนี่ยยังมีเพื่อนยังมีพลังจากคนรอบข้างนะคะที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามความกลัวครั้งนี้ไปได้
ครับ ครับแล้วก็แค่ปรับเปลี่ยนเรื่องของชีวิตปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารอาหารก็ยังเป็นอาหารปกตินะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนเรื่องของวัตถุดิบนะครับเลือกในการรับประทานนะครับเห็นไหมว่าทำอาหารน่าทานน่าทานนะครับมัน่ก็สามารถปรับเรื่องของชีวิตได้นะครับแล้วก็ให้มีความสุขกับการรับประทานอาหารโดยที่ทำให้เกิดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บน้อยนะครับก็คือว่าถ้าเราทานอาหารที่ดีนะครับแล้วก็หมายถึงว่าปลอดภัยทำเองนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนวัตถุดิบ
ค่ะ ใช
เรื่องของอาหารมันอาหารหวานพยายามลดลงลดเค็มลงก็จะทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็จบรายการเราก็เป็นช่วงของรับประทานอาหารข้าวเย็นพอดี
<chuckles> ครับ
นะคะก็ปิดท้ายด้วยทุเรียนสักหนึ่งพู
ได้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  เอาพูเดียวนะครับ
พูเดียวไม่ให้เยอะไปกว่านี้
ถ้ามากกว่านั้น ถ้ามากกว่านั้นจะทำให้พลังงานเยอะและจะทำให้น้ำหนักเกินแล้วก็อ้วนตามมาได้นะครับ
ใช่เพราะว่านี่กำลังเป็นช่วงหัวค่ำและเดี๋ยวก็จะไม่ได้ใช้พลังงานทำอะไรแล้วก็ต้องนอนแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยไม่ให้เยอะไปกว่านี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รับประทานอาหารเย็นหรือว่าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์หมอของเรานะคะอย่าลืมค่ะช่วงหน้านะคะหลังจากเคารพธงชาตินะคะแล้วก็รวมไปถึงคสช.ค่ะกดโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะในช่วงลัดคิวหมอค่ะลัดคิวจริงๆลัดทุกคิวเลยกดโทรศัพท์มาพูดคุยนะคะกับอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านนะคะจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะท่านแรกค่ะอาจารย์นายแพทย์ธเนศแก่นสารภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยสิมโรจน์สาขาวิชาจักษุประสาทวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาเองค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะเตรียมให้พร้อมค่ะ
ครับอืม ครับ
023547104 และ 023547105 นะคะสวัสดีทักทายทุกท่านด้วยที่ดูผ่านทาง Facebook นะคะเดี๋ยวรอกันในช่วง Facebook ก็ยังสามารถตอบคำถามเข้ามาได้นะคะส่งคำถามเข้ามาได้ค่ะช่วงนี้กุ๊กไก่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ